ตลาด SUV เดือด Geely เปิดตัวใหม่กับ EX5 ท้าชิงเจ้าตลาดอย่าง BYD สำหรับ Geely นับว่าเป็นค่ายรถยักษ์ใหญ่ของจีน และเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของ BYD เพราะมีแบรนด์บนมือหลากหลายแบรนด์และมีรถหลากหลายกลุ่ม โดยรุ่นแรกที่ทำตลาดในประเทศไทยก็คือเจ้าตัว EX5 นะเป็นรถ SUV ไซส์ B หรือ B SUV พอๆกับ BYD Atto 3 ซึ่งเทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างต้องบอกว่าใหม่กว่า เรามาดูสเปคกันนะ เริ่มต้นที่แพลตฟอร์ม ตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มของทาง Geely เองชื่อว่า GEA ตัวนี้นะเป็นแพลตฟอร์มสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า และรองรับรถไฮบริดได้อีกด้วย ส่วนแบตเตอรี่ที่ใช้นะเป็นแบตเตอรี่ของทาง Geely เองชื่อ Geely Aegis Short Blade นะหรือเป็นมีดสั้น ซึ่งเขาเอามาโชว์ในงานนะ และการแพ็คเป็นแบบ Cell to Body หรือ CTB ขุมพลังของเจ้าตัว EX5 คันนี้นะเรียกว่าเป็น 11 in 1 นะชุดควบคุมมอเตอร์อยู่ในชุดเดียวกัน ถ้าเทียบกับ BYD แล้วยังเป็นแค่ 8 in 1 เลยเกทับกันเห็นๆแต่ก็ซ่อมยากขึ้นนะสำหรับเจ้าตัว EX5 นะมีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยนะครับแบตเตอรี่มอเตอร์เหมือนกันต่างกันที่ออปชันและก็การตกแต่งภายใน โดยแบตเตอรี่นะครับวิ่งได้ไกลสูงสุด 491 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ส่วนมอเตอร์นะครับ0ถึง106.9 วิ top speed อยู่ที่ 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนราคาเปิดตัวนะครับ EX5 รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ 859,000 ส่วนถ้าเป็นตัวท็อปนะเพิ่มอีก 90,000 บาท